ดูพระอาทิตย์ด้วย
อ่าฮะ
ดูพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดิน
อะไรตก
แต่มีเวลาก็ลอยมา
สบายก่อน นะดูนะ มาแล้ว
โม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 
งับเขาให้ยังไง
ว้า ว โอ้
ไงเฮ้ยเฮ้ยโอ
ย แล้วจะหนาว
้
อันนี้เราของแท้นะ โอ้
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาที่วัดครับผม วัดอะไรนะน้อย สุวรรณวนารามปะ
วัดสุวรรณ
วัดสุวรรณวนาราม อยู่แถวแถวศาลายาเนี่ยครับ
แบ่งกันกินแบ่งนี้ได้ทุกตัว
ปลานี่เยอะจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มานะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าปลามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้เนาะ
ออกมาแล้ว
เนาะ โอ้โห เหลือเกิน เนาะ <laughs>
ขี่หลังมาแล้ว
โอ้โห ร้ายกาจ ซื้ออาหารปลา <laughs> ยี่สิบบาทเป็นอะไรนะเศษขนมปัง
เห็นไหม
กินกันแบบจุก
เรา เราได้บุญปลาได้อิ่ม
ๆอ่าใช่ใช่ เราก็ได้เลี้ยงปลาด้วยวันที่หนึ่งคงจะมีอะไรดีๆเข้ามา
แบ่งกันได้ทุกตัว
อ่าบรรยากาศก็จะเป็นคลองนะครับผม คลองริมคลองนั่นก็เป็นคลองแบบยาว
ปลา
ๆนี่มากมายเลยนะครับผม
ดำเต็มเลยหนูเห็นไหมหนู
อ่ามากมายเลย อันนี้ก็จะเป็นวัดสุวรรณวนารามนะบรรยากาศสวยงามมากครับผม นี่บรรยากาศสวยงามมาก บรรยากาศของที่นี่ก็จะเป็น ข้างหลังก็จะเป็นคลองติด ติดอ่าวัดก็จะติดคลอง คลองก็ไม่กว้างเท่าไหร่แต่ก็ น้ำก็ใสนะครับผม นี่ วันนี้เอารถมาส่งลูกค้า แล้วก็แอบลอยมามาเที่ยวมาให้อาหารปลาก่อน ก็เป็นครั้งแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ดูดูดูสเด็จดูดูสเด็จ
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
สเด็จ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 
สัตว์เด็ดเลยครับเนี่ยโอ้โห <laughs> แค่จะขี่กันเลยนะเนี่ยนะ มากมายมากมาย ตัวใหญ่ตัวหนึ่งประมาณเจ็ดแปดกิโลสิบกิโลก็มี ตัวใหญ่มาก นี่ อืม
อืม
น่ะ
ดูดูดู
อ่ามาดูช็อตเด็ดกันก่อน
ดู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 
บึมบั่ม บึมบั่มไหม
ดูบ้างไหม
ยัง <laughs> อิ่มไปแล้วก็เลยไม่บึมบั่ม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลา ปลา
ไป เลี้ยงปลากันดีกว่า
ปลายังปลา
เออ
ปลาบึกใหญ่ นี่ให้มาแล้ว ดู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 
โอ้ <laughs> จริงๆแล้วก็ตัวใหญ่ด้วย โอ้เนาะ เนาะ โอ้โห เหลือเกิน
ดูดูช็อตเด็ดดูดูช็อตเด็ด
ตัวใหญ่ด้วยเนาะ อื้อหือ
ช็อตเด็ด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 
ช็อตเด็ดเลยครับเนี่ย โอ้โห <laughs> แค่จะขี่กันเลยนะเนี่ยนะ
ได้เวลาก็ขอตัวกลับกันครับผม อ่า เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาฝากกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อันนี้จะไปทางรถไฟ
อันนี้ทางรถไฟเนี่ยนี่ทางรถไฟ ทางรถไฟ
ว้าว
โอ้